แม่อ้อย เกิดกิเลสอะไรขึ้นถึงเอาจิ้งจกปลอมมาให้
ใช้คำว่าเกิดกิเลสเลยเหรอ
นะฮะ
เขาอยากจะให้ ดูน่ารักไง
ฮะ
อะไรอยู่กับไรอันก็น่ารักไปหมดแหละ
อยู่อะไรกันก็น่ารักหมดเลย
ใช่แม้กระทั่งจิ้งจก
แม้กระทั่งจิ้งจก
ใช่
ถ่ายรูปหน่อยนะจ้า
หน้ากาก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 
ไปเปลี่ยนนามสกุล
หน้ากากหล่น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 
แม่อ้อยจิ้งจก แม่จะอึ่งอ่างมา
หน้ากากหล่นจ้า
อ๋อเก็บไว้กินมดข้างโอ่งแล้วกันนะฮะ
ยายหันหน้ามายาย
ขอบคุณมากครับแม่ครับเรียบร้อยนะฮะ อ่า โอเคไหมครับ
ยายถ่ายรูปไลอันครับ
โอเคครับผมขอบคุณนะฮะ อะไรนะ อะไรนะแม่ เราเขียนมาให้ ขาเลยไม่หายดีนะเราอะ
จะว่าแต่แม่ขาไม่หายดีเลยพี่ฟังจากเสียงเมื่อกี้แล้วน้องก็ยังไม่ค่อยดี
โอ้ไม่ดีเลยครับ นะฮะ
แต่นี่ครับ น้องอยู่ได้เพราะกำลังใจจากทุกคนนะครับยังไงแล้วเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งกับน้องชายคนนี้ครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้อาจจะร้องไม่ดีนะฮะอาจจะร้องไม่ดี
แต่ก็ทำเต็มที่กันแล้วกัน
เต็มที่แล้วกันนะครับ พยายามจะพลาดน้อยที่สุดนะฮะ อ๋อร้องไห้ ร้องไห้หรือร้องไห้อ๋อ
นี่เนี่ยไอโชว์สักหนึ่งครั้ง
ขอบคุณครับ ฮะ เจ็บคอสิแม่ จะได้ไม่ข้อเพลงน่ารักแหม่มปลาร้าร้องจะร้อง แม่พรขอบคุณครับแม่ ได้ครับ ขอบคุณมากขอบคุณนะครับ ต้นไม้ใช้น้ำหอมจ้ะอันนี้ของขวัญอะไรครับแม่ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ได้ครับขอบคุณครับแม่ค่อยลงครับจับแม่นิดนึงนะฮะเดี๋ยว ร่วง
จับมือแบบ YouTube
อ่ะ
ยูทูบเออ นะ
ขอบคุณครับแม่
จับมือแบบทูอะไรทูทูบนะ
อ่าฝั่งขวานี่กำลังคุยกันเรื่องดูไม้ปลดหนี้นะครับ ไม่หมดหนี้นะครับแม่ครับไม่หมดหนี้นะฮะ
โอ้
ขอบคุณครับ
อลังการงานสร้างครับผมพี่น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับมาลัยออนไลน์นะฮะ
โอ้วันนี้ มาลัยออนไลน์
ขอบคุณมากครับ
มาจาก
จ๋า
มาจากสวิตเซอร์แลนด์ก็มี
ร้องไห้ขอตังยายมาให้แล้ว โอ้ อภิชาตบุตร แหมเทวดามาเกิดจริงๆ เอฟ ซี ระยอง เอฟ ซี ระยองเบิกจากธนาคารมาให้เป็นปึกเลยนะครับขอบคุณมากครับโอ้โห อ่าไม่ร้องไห้นะยายหมดตัวลูกเอ้ย ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณแม่ครับ
ระยอง
นะฮะ ข้างหลังถ้าเหงาๆเดินมานั่งข้างหน้าได้นะครับนะมาเต้นกัน นะครับขอบคุณมากครับผม
มีแต่รางวัลมาให้ไม่มีพวกทิฟฟี่ดีคอนเจนอะไรบ้างเหรอครับเนี่ย
อ่า ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาเงินไปซื้อได้
อ๋อแล้วแล้ววันนี้เอาน้ำดื่มมาไหมเนี่ย
นะฮะ น้ำดื่มตาเวิร์กพอยต์ครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับดื่มแล้วก็ไม่หายเจ็บคอนะครับ
นั่น มันก็ต้องทานเยอะ
จากสวิตเซอร์แลนด์แม่แหววแม่แหววแม่แหวว
อ๋อขอบคุณนะครับ
นะแม่แหววจากสวิตเซอร์แลนด์
อ่า โอ้มีปีกด้วยแม่แววแม่แววสวิตเซอร์แลนด์
ปีกนก จาก สวิตเซอร์แลนด์ครับผม
ขอบคุณครับ
จ้าจ้าพี่ใหญ่รับทุกอย่างอยู่แล้วจ้า
ไปปีกบินเลยครับผม
จ้าจ้าจ้า
ไปปีกบินได้ เอาใส่ปีกเลยเดี๋ยวบินหน่อยนะนะลูกนะใส่ปีกบินเลย
โอ้โหยังไงล่ะเนี่ย
<laughs> เอาใส่ปีกครับใส่ปีกอ่าเป็นนกครับตัวนี้นก
แม่
เสียงอะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้
โอ้โห
ไอ้คนข้างหลังบอกแหกสิ
ยืดว่ะพี่ใช้คำว่ายืดยืดยางดีกว่า นะแหกมันแปลกๆนะ
ไหนพับไหนตีตีปีกหน่อยตีปีกหน่อย
มันดูแบบ วิววิว
ตีตีปีกหน่อย
ไหนนะอยู่ไหนนะ
อยู่วี่
ตีปีกเป็นนกหน่อย
อ่า ขอบพระคุณครับบินเลย
อ่าตีปีกหน่อยพี่ใหญ่ ตีปีกหน่อยตีปีกหน่อยบินหน่อยบินหน่อย
นี่
บินหน่อยบินหน่อยบินหน่อย
อ่ากระพือปีกด้วย
อ่า
เออ
ไม่ต้องร้องเพลงหรอกวันนี้นะ
ทำไม
ให้กระพือทั้งชั่วโมงเลยตายละเอาละ
ก็เอาอย่างนี้สิเราก็ร้องไปด้วยแล้วเราก็กระพือไปด้วย
กระพือไปด้วยสุดความสามารถที่จะทำได้ครับผม ขอบคุณครับ จดหมายฉันมาไม่ต้องร้องพูดพูดนะเดี๋ยวพูดให้ฟังนะแม่นะ จำไม่ได้เดี๋ยวที่ จำจำได้จำได้ได้ ใส่แว่นเหมือนไรอันเลยนะเขาบอกคนใส่แว่นหน้าตาดี ความรักเข้าตา เบาหวานขึ้นตา อ้าวเอาแล้วไง อ้าวร้องเพลงต่อดีกว่านะฮะกับวันนี้สวยกว่าเมื่อวานนะครับ ขอบคุณครับจำได้จ้ะแม่ เอ้ย
อ้าว ลงมือตามจังหวะตะกา
ขอบคุณครับ
นี่ไงเริ่มจะบินแล้ว มีของเล่นอีกแล้ว
เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ดูไม่อิ่มในตาโสภามันช่างผ่องไปไหนแล้วเห็นใครยืนจ้องเดินแทบตกของร่องมัวแต่มองของในร่มผ้าเอ้ยชอบลำยองลงหน้าหน้าทองหลวงพ่อไหนมาสวยขาดบาตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวานเอาเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีเอาแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ช่วยกันแล้ว
เก่งมาก
ช่วยช่วยหน่อยน้องเจ็บคออยู่
งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองมาหุ้มมาห่ออย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อพี่เองละตำเหมือนตอหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยชอบไปเรียวรักสาวข้างเดียวละเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟ สวยขาดบาดใจแล้วก็ดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน
ทางนี้
เอาเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีเอาแต่วันนี้ หล่อกว่าเมื่อวานด้วย
โอ้ย
ดูไม่อิ่มในตาโสภามันช่างผ่องไปไหนแล้วเห็นใครถูกต้อง เดินแทบตกท้องร่องมัวแต่มองของในร่มผ้าเอ้ยชอบลำยองลงหน้าหน้าทองหลวงพ่อไหนมาสวยขาดบาตาละดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน
ช่วยกัน
เอาเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีเอาแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเอาเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีเอาแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
คนสวยขอเสียงหน่อยแล้ว
งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองมาหุ้มมาห่ออย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อพี่เองละตำเหมือนตอหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยชอบไฟเรียวรักสาวข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟ สวยขาดบาดใจแล้วก็ดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน
ดังๆเลย
เอาเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีอ่ะ
นั่นไง ยังไง ชมว่าหล่อขนาดนี้บินโชว์ซะเลย
ขออภัยนะฮะมือสั้นไปนิด